ลายเสือ ท่าทาง เอ็งมีเรื่องต้องให้คิดนะ
ไอ้ปรับ
มีอะไรให้ข้าช่วยไหม
ไม่มี
เฮ้ย เอ็งอย่าลืมสิวะ เอ็งกับข้าเนี่ยกว่าจะมีวันนี้ได้ เราเกือบจะปล่อยให้คนของเราเนี่ยต้องมาเข็นฆ่ากันเองแล้ว เอ็งจำไม่ได้หรือยังไงวะฮะ
ข้าก็ไม่เคยลืมนี่
ถ้าแกไม่เคยลืมเนี่ย งั้นก็ช่วยไปเตือนความทรงจำลูกชายแกด้วยนะ ว่าอย่าให้มันคิดที่จะทำอะไรนอกเหนือจากที่ตกลงกันไว้ เพราะไม่อย่างนั้น ระบบหุ้นส่วนที่เราตกลงกันไว้เนี่ย มันจะเหลือแค่หุ้นลมเท่านั้นเหรอเว้ย
ไอ้ชาติ ระหว่างเองกับข้าเนี่ย เองมันยังเด็กนัก อย่าลิอาจมาขู่คนอย่างข้า
เฮ้ย ลายเสือ ไอ้ชาติมันพูดถูกแล้ว ถ้าเป้าหมายของเองกับข้ายังเหมือนเดิม ร่วมมือกันสร้างชาติขึ้นมาใหม่ โดยมีเราสองคนเป็นคนชี้เป็นชี้ตาย เองก็ควรต้องรักษาสัจจะ เพราะเราไม่ใช่โจรกระจอกที่ไม่จำเป็นต้องรักษาสัจจะ
ข้ารู้นะ
เฮ้ย รวมเลยสิเว้ย
เฮ้ยสู้ไม่ได้เนี่ยสุดท้ายก็หมาหมู่นี่ไว้คม
ข้าไม่ได้บอกนี่ว่าจะเล่นอย่างถูกกติกา ขอให้กระทืบเองได้ข้าก็สะใจแล้วเว้ย เฮ้ยรวมมัน
เฮ้ย พอได้แล้ว น้ำค้างบอกเขาว่า คืนนี้พวกพราวฟ้าจะมาเล่นดนตรีที่นี่ แล้วพวกเองกำลังทำอะไรกันอยู่ฮะ
ผมแค่ดัดสันดานไอเชมันนิดหน่อยครับพ่อกำนัน
คืนนี้แขกคนสำคัญของข้า จะมาพักผ่อนที่บาร์นี้ พวกเองคิดว่ามันใช่เวลาที่พวกเองจะมาทำเลอะเทอะแบบนี้ไหมวะฮะ
ไอ้ฟ้าลั่น ไอ้ฟ้าลั่นอยู่ไหนไอ้คม
อยู่หลังบาร์ครับนาย
ไม่ไรเสือ เองไปจัดการตามที่คุยกันไว้ ถ้ายังอยากจะเป็นหุ้นส่วนกันอยู่
เลิกเล่นอะไรมึง เอาวรพา พอได้ละไอ้ฟ้าลั่น เอ็งนี่มันทำอะไรตามใจตัวเองมากไปละ เอ็งจะมากระทำให้ข้ากับไอ้ปราบชวดงานใหญ่
ว่าจะห้ามฉันทำไมอ่ะ
เอ็งสองคนไปได้แล้ว พอได้ละไอ้ทอม ปล่อยสองคนนั้นไปเราเองเลิกยุ่งกับมันได้แล้ว
เจ็บ อร่อย
ส่วนเองไอ้ฟ้าลั่น เองคุยกับข้าก่อน
เข้ามาทำอะไรในนี้ไอ้โจ
นางน้ำค้าง
ท่าทางมีพิรุธแบบเนี้ย เข้ามาขโมยของใช่ไหม
เปล่านะเว้ยข้าไม่ได้ขโมยอะไร
คิดว่าฉันจะเชื่ออย่างนั้นเหรอ แกเนี่ยมีหน้าที่เล่นดนตรีไม่ใช่มาเดินลอยหน้าลอยตาแถวนี้ แล้วในกระเป๋านั่นอะไร เอามาให้ฉันดูสิ
อะไรเฮ้ยนี่อะไรวะฮะทำไมข้าต้องเชื่อเองด้วยอ่ะไอ้นางน้ำค้างไอ้เด็กเมื่อวันซืน
นี่ นี่
เฮ้ยอะไรเนี่ย
แต่เด็กเมื่อวันซืนที่พวกแกเคยดูถูกเนี่ย จะเรียกพวกพี่ชาติมากระทืบถ้าแกไม่ยอมเอาของในกระเป๋านั้นให้ฉันดู ไม่ให้ใช่ไหม พี่ชาติ
เฮ้ย ข้าให้ดูแล้ว
เอามา
เฮ้ยไปกันใหญ่แล้วเว้ยจก เอ็งทำอะไรลงไปวะเนี่ย ไงดีวะ
พวกข้าอุตส่าห์ใจดี เห็นด้วยกับน้ำค้างที่ชวนให้พวกเองมาร้องเล่นดนตรีที่นี่เพราะเห็นว่าพวกเองต้องตากตำทำงานในเหมือง แต่พวกเองยังคิดเหิมเกิม กล้ามาก่อเรื่องในที่ของพวกข้าอีกเหรอวะ
พวกฉันก็มาทำงานตามที่พวกแกจ้าง แต่พวกแกต่างหากล่ะที่ตามกดขี่ข่มเหงพวกเรา ตามแกล้งพวกเราตั้งแต่ครูตายพวกเราก็ไม่เหลือศักดิ์ศรีอะไรแล้วเมื่อไหร่พวกแกจะพอใจเลิกกดขี่ข่มเหงพวกเราสักทีล่ะ
ถ้าทนไม่ได้ก็ไปตายสิวะ ที่นี่มันผาปืนแตกเว้ยเข้าใจไหมวะ
เฮ้ยไอ้ชาติ
วรภา
วรภา
ไอ้ทอมมันทำอะไรเธอ
พี่เพิงช่วยไว้ได้อะ
เอาละ ถ้าพวกเองติดตั้งเครื่องดนตรีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็พาวรภากลับไปเตรียมตัวขึ้นเวทีคืนนี้
วันนี้แขกคนสำคัญของข้าเนี่ย เขาชอบดูของสวยๆงามๆว่ะ ทำให้เต็มที่นะ เพราะถ้าแกทำไม่เต็มที่แล้วหรอกก็ ข้าจะยุบวงพราวฟ้าของพวกเองซะ แล้วก็ไม่ต้องเล่นดนตรีมาอีกตลอดชีวิต
อะไรนะพ่อ พ่อไปยกเลิกข้อตกลงของฉันกับนายพลมาเหรอ
เออ แล้วข้าก็ไล่ตะเพิดพวกมันออกมาจากผาปืนแตกหมดแล้ว
โอ้ย แต่กำลังคนของมันกับอาวุธของมันเนี่ยจะทำให้คนของพวกเราเป็นกองทัพที่ยิ่งใหญ่นะพ่อ
ไอ้ปราบมันรู้เรื่องนี้แล้ว แล้วมันก็ไม่พอใจมากเลย
ฉันรู้อยู่แล้ว ว่ามันต้องไม่พอใจ แต่ที่ฉันอยากรู้ คือทำไม พ่อถึงไม่เห็นด้วยกับฉัน พ่อเชื่อฉันเถอะพ่อ เราไว้ใจพวกมันไม่ได้หรอก ถ้าวันหนึ่ง ไอ้แก่นั้นได้เป็นใหญ่ขึ้นมา แล้วมันซูเอียกันนะ ไม่ยอมให้พ่อคุมกองทัพ แล้วหันมาเล่นงานพ่อกับฉันแทน เราไม่ใช่เรือจ้าง แต่เราเป็นเรือรบ